ยังไม่จบเพราะต้องทำการบวกเศษเข้าไปอีก 5 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบมาเป็น 65 ค่ะ อีกรอบหัวข้อของเรานะคะ เป็นเรื่องของการหาหรมและครนที่มีเศษนะคะ ก่อนอื่นอยากให้จำ concept ให้ได้ค่ะสองอย่างนะหรมต้องทำการลบเศษก่อนแล้วค่อยหา หรมลบเศษแล้วหาครนหาเศษแล้วค่อยบวกเศษนะคะ สรุปออกมาได้ประมาณนี้นะ กรณีที่มีเศษนะคะ กรณีที่มีเศษหรมลบเศษก่อนแล้วค่อยหาหรมแต่ถ้าเป็นกรณีของครนให้ทำการหาครนให้เสร็จแล้วค่อยทำการบวกเศษค่ะ ไปดูตัวอย่างกัน concept มีแค่นี้เลยง่ายๆ ไปดูตัวอย่างกันค่ะเขาบอกว่าให้หาหรมของ 18 และ 24 โดยเหลือเศษ 2 key concept มาแล้วค่ะหรมและเหลือเศษ เขาบอกว่าถ้าเป็นหรมให้ทำการลบเศษออกไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงตั้งมาเป็น 18 ลบออกด้วย 2คำตอบออกมาเป็น 16 24 ลบออก 2 เลยเป็น 22 เพราะฉะนั้นหรมที่เราจะต้องหาจริงๆแล้วคือเลขของ 16 แล้วก็ 22 นะคะโอเคปะนี่คือคำว่าสำหรับหรมแล้วให้ทำการลบเศษก่อนแล้วค่อยหา นี่นะ concept ของเขาค่ะ ทีนี้เราก็ทำการหาเลยหรมของ 16 และ 22 เป็นยังไงหรมอย่าลืมว่าต้องหารได้ทุกตัวนะคะครูก็ไม่คิดมากค่ะ เริ่มเลย 2 ไปเลยค่ะ2อะไรได้ 16 2 8 16 2อะไรได้ 22 2 1 2 2 1 2 ค่ะ ได้ 8 และ 11 มีอะไรหาร 8 และ 11 ได้อีกไหม ไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นจบที่ตรงนี้เลยหรมของ 18 และ 24 และเหลือเศษ 2 ก็คือ 2 ค่ะ จบเรียบร้อย ง่ายปะทีนี้ไปดูกรณีของครนบ้างค่ะ เขาบอกว่าจงหาครนของ 4 และ 6 โดยเหลือเศษ 1 keyword คืออะไรครนกับเหลือเศษค่ะ เขาบอกว่าครนเนี่ยให้ทำการหาครนก่อนแล้วค่อยบวกเศษนะคะ เพราะฉะนั้นหาเลยครนของ 4 แล้วก็ 6 ค่ะ ก็จะเป็น 4 6ครนมาเลย 2 2 ได้ 4 2 ได้ 6 2 3 6 ค่ะ มีอะไรหาร 2 และ 3 ได้อีกไหม ไม่มีค่ะ จบ เพราะฉะนั้นครนสรุปรอบแรกก่อนครนเกิดมาจาก2คูณ2คูณ3 2คูณ2เป็น 4 4คูณ3เป็น 12ครนของ 4 และ 6 คือ 12 แต่ยังไม่จบ เพราะต้องทำอะไรกับเศษ บวกเศษค่ะ ก็จะเป็น 12 บวก 1คำตอบเป็น 13 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นครนของ 4 และ 6 แล้วทำให้เหลือเศษ 1 ก็คือ 13 ค่ะ จบง่ายปะชิลมาก ทีนี้ไปลองดูแบบฝึกหัดกันค่ะ เขาบอกว่าจงหาจำนวนนับที่มากที่สุด มากที่สุด keyword เลยค่ะ คือการหาอะไร หรอมของ 12 27 และ 32 แล้วทำอะไรนะ มีเศษเหลืออยู่ 2หรมต้องทำการลบเศษออกไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 12ลบ2 27ลบ2แล้วก็ 32 ที่ทำไมลบ 2 ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ 12ลบ2เป็น 10 27ลบ2เป็น 25 32ลบ2เป็น 30 หลังจากนั้น step ที่ 2 ให้ทำการหาหรมหาหรมของอะไรบ้าง 10 25 แล้วก็ 30 นะคะ โอเค เรียบร้อย อะไรที่หาร 10 หาร 25 และหาร 30 ได้ ก็จะเป็นแม่ 5 เนาะกูเลือกแม่ 5 เลย 5 1 5 5 2 10 5อะไรได้ 25 5 5 5 25 5อะไรได้ 30 5 6 30 มีอะไรที่หาร 2 หาร 5 และหาร 6 ได้อีกไหมคะ ไม่มีแล้วเนาะหรมต้องหารได้ทุกตัวเนาะ สรุปค่ะ จบที่ตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นหรมของ 12 27 และ 32 แล้วทำให้เหลือเศษ 2 ก็คือ 5 นั่นเองค่ะ ตอบจบแล้ว1ข้อง่ายปะลองดูอีกข้อนะ นี่ละกัน จงหาจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร 135 แล้วเหลือเศษ 5 หาร 198 แล้วเหลือเศษ 3 เศษเข้ามาคนละตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลบ <coughs> ลบเศษใครเศษมันนะคะป่ะเริ่มเลย 135 เหลือเศษ 5 หรมอ่ะลืมค่ะ มากที่สุดคือหรมเนาะ คอนเซปต์หรมคือต้องลบก่อนแล้วค่อยหา จึงได้เป็น 135 ลบ 5 198 ลบ 3 135 ลบ 5 ก็เหลือเป็น 130 198 ลบ 3 ก็เหลือเป็น 195 เพราะฉะนั้นหรมที่เราจะหาค่ะ ก็จะเป็นหรมของ 130 กับ 195 นั่นเอง ลงท้ายด้วย 0 กับลงท้ายด้วย 5 ค่ะ ก็จะเป็นแม่ 5 เนาะ เหมือนเดิมค่ะ คุณเลือกแม่ 5 130 ค่ะ 5 อะไรได้ 130อาทีละตัว 5 หาร 1 ไม่ได้ไปหาร 13 5 2 10 เหลือเศษ 3 5 5 6 30 ค่ะ ต่อไป 5 3 15 เหลือเศษ 4 กลายเป็น 45 5 8 40 5 9 45 ค่ะ จบยัง ยังนะคะ มีอะไรที่สามารถหาร 26 และ 39 ได้ลงตัวอีก เป็นจำนวนเฉพาะด้วย นั่นคือเลข 13 ค่ะ 13 อะไรได้ 26 13 2 26 13 อะไรได้ 39 13 3 39 ใครที่ยังท่องไม่ได้หนูก็ตั้งหารแบบนี้เลยนะคะ 30 13 หาร 3 เอาเลขเลยนะ 13 อะไรได้ 39 ท่องสูตรคูณไม่ได้ก็ตั้งคูณค่ะ 13 คูณ 3 3 3 9 3 1 3 เราจะใช้การสุ่มเลขอย่างเงี้ยค่ะ 4 3 12 ใส่2 1 4 1 4 กลายเป็น 5 อ่ะ 4 ไม่ได้ก็เลยได้แค่เป็น 3 เนาะ โอเคค่ะ สรุปจบเรียบร้อยค่ะ เพราะฉะนั้นหรมที่หาร 135 เหลือเศษ 5 หาร 198 แล้วเหลือเศษ 3 ก็คือ ก็ได้มาเลยหรมจะเท่ากับ 5 ที่คูณกับ 13 เวลาคูณคูณจากหลังไปหน้าเนาะ เพราะฉะนั้น 5 ไปคูณกับ 3 ก่อนค่ะ 5 35 ใส่ 5 ทด 1 แล้ว 5 ก็ไปคูณกับ 1 5 1 5 บวกอีก 1 ไปเป็น 6 เพราะฉะนั้นหรมตัวนั้นคือ 65 ค่ะ จบแล้วคอนเซปต์ของหรมเหลือเศษค่ะ ต่อไปเราไปต่อที่ครนบ้างนะคะครนเหลือเศษให้ทำยังไง ให้ทำการหาครนก่อนแล้วค่อยบวกเศษนะคะ มาดูข้อนี้กัน จงหาจำนวนนับที่น้อยที่สุดคำว่าน้อยที่สุดเป็น keyword ในการหาครนนะคะ เมื่อหารด้วย 9 และ 15 แล้วเหลือเศษ 4ป่ะ เริ่มแรกเราทำการหาครนค่ะ ก็จะได้เป็น 9 กับ 15 นะคะ ใช้แม่ 3 แล้วกัน ก็จะได้เป็น 3 3 9 3 5 15 มีอะไรหาร 5 ได้อีกไหมคะ มีอะไรหาร 5 กับ 3 ได้ปะครนต้องหารได้อย่างน้อย 2 ตัวใช่ไหม ซึ่งหาร 3 ก็ไม่ได้ หาร 3 ก็มีแค่ 3 หาร 5 ก็มีแค่ 5 เพราะว่าเขาเป็นจำนวนเฉพาะ เราก็เลยจบเลยค่ะ สรุปก่อนครนจึงได้เป็น 3 คูณ 3 คูณ 5 3 คูณ 3 เป็น 9 9 คูณ 5 เป็น 45 ยังไม่จบเท่านั้น เพราะเราต้องทำการบวกเศษเข้าไป 45 บวก 4 คำตอบจึงออกมาเป็น 49 ค่ะ เพราะฉะนั้นครนที่น้อยที่สุดที่จะหาร 9 และ 15 แล้วทำให้เหลือเศษ 4 ก็คือ 49 นั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างสักข้อเนาะ อันนี้ละกัน จงหาจำนวนนับจำนวนที่น้อยที่สุดค่ะ เมื่อหาร 10 และ 12 แล้วจะเหลือเศษ 5 keyword คือคำว่าน้อยที่สุด นั่นคือการหาครนเนาะ ครนต้องทำการหาก่อนแล้วค่อยบวกเศษไปเลย 10 แล้วก็ 12 ค่ะ เอาแม่ 2 แล้วกันเพราะเป็นเลขคู่ 2 5 10 2 6 12 5 กับ 6 มีอีกไหม ไม่มีอะไรหารได้แล้วนะคะ จบที่ตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นครนก็เลยจะได้เป็น2คูณ5คูณ6ค่ะ 5 2เป็น 10 10คูณ6กลายเป็น 60 นั่นเองค่ะยังไม่จบเพราะต้องทำการบวกเศษเข้าไปอีกยังไม่จบเพราะต้องทำการบวกเศษเข้าไปอีก5นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบมาเป็น65ค่ะ จบแล้วครนที่หาร10และ12แล้วทำให้เหลือเศษ5ก็มีค่าเป็น65ค่ะสรุปแล้วกรณีที่มีเศษนะคะใช้เป็นหรมถ้าเป็นหรมลบเศษแล้วค่อยหาหรมครนให้ทำการหาครนก่อนแล้วค่อยบวกเศษนะคะ ไปต่อหัวข้อที่2ของวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของหรมและครนค่ะเรื่องนี้ต้องจำให้ดีนะเผื่อใครที่สอบเข้าม.1 มีโอกาสเจอข้อสอบลักษณะนี้นะคะ เขาบอกว่าหรมเมื่อจับหรมคูณขับอะไรเมื่อจับหรมคูณกับครนเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับเลขของ2จำนวนนั้นนะคะมาคูณกันเลขของจำนวนที่เขาหาหรมและครนไว้ งงปะเอาใหม่นะผลคูณของเลข2จำนวนเลข2จำนวนที่พูดถึงก็คือเลข2จำนวนที่เราเอามาเพื่อที่จะหาหรมกับครนของตัวนั้นนะคะถ้าเอาเขามาคูณกันเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับจับหรมคูณกับครน <laughs> ยิ่งพูดยิ่งงงไปดูตัวอย่างกันค่ะเช่นเขาบอกว่าจำนวนนับ2จำนวนเนี่ย ถ้าตัว1เป็น12อีกตัว1เป็นเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าที่รู้ก็คือมีหรมแล้วก็ครนเนี่ยเป็น360ค่ะ <coughs> เราก็ตั้งสมการหรือเราตั้งความสัมพันธ์ออกมาได้แบบนี้ค่ะผลคูณของ2จำนวนจำนวนแรกเรารู้12แต่อีกจำนวนเราไม่รู้เราติดค่าไว้เป็นค่าตัวแปรณที่นี้เป็นค่าตัว a ค่ะแล้วเขาบอกว่าผลคูณของหรมและครนเนี่ยคือ390เอ้ยขอโทษค่ะ360ก็เขียนไว้แบบนี้เลย ก็คือ360เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ค่ะว่าแล้วไอ้อีกตัวนึงเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ สองฝั่งมันเท่ากันใช่ไหมคะ12คูณ a เท่ากับ360ถ้า a ตัวเดียวจะมีค่าเท่าไหร่ก็หาได้มาจากการที่เราจับ360ตั้งแล้วหารด้วย12ค่ะคำตอบก็คือ30แสดงว่าเลขตัวนั้นคือเลข30นั่นเองนะคะหรือเราทำการตรวจคำตอบก็ได้ค่ะจับ12กับ30คูณกันคำตอบออกมาเป็น360แสดงว่าคำตอบที่เราได้มาถูกต้องนะคะ ทีนี้ไปลองดูตัวอย่างค่ะเขาบอกว่าอะไรนะเลข2จำนวนครูเขียนไปก่อนนะว่า a คูณกับ b จะมีค่าเท่ากับหรมคูณกับครนนี่คือประโยคสัญลักษณ์หรือเราเรียกว่าสมการของเรานะคะ a คูณ b จะเท่ากับหรมและครนทีนี้เราก็ย้อนไปดูโจทย์ว่าโจทย์เขาให้อะไรเรามาบ้างเขาบอกว่าถ้าจำนวน2จำนวนมีหรมเป็น9ได้หรมมาแล้วถูกปะเอาไปใส่ตำแหน่งหรมค่ะ จะได้ไม่งงได้ไม่งงอ่ะ9แล้วก็ครนเป็น108เอาไปใส่ตำแหน่งของครนค่ะ108จำนวน1มีค่าเป็น27ตัวไหนก็ได้ใส่เลยจงหาอีกจำนวน1ค่ะ จงหาอีกจำนวน1แปลว่าอะไรแปลว่าตอนนี้เลขที่หายไปก็คือเลข ตัวที่หายไปก็คือตัว b ถูกปะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังตามหาค่า b นะคะ ก่อนอื่นเราทำอะไรเราก็ทำการนี่เลยค่ะจับสรุปล่างของ9คูณ108ก่อนก็จะได้เป็น108ตั้งคูณ9นะคะ9 5 4 5 9 6 5 4 9 7 3 9 8 72ใส่2ทด7ดึง7ลงมา9 1 9 108คูณ9คำตอบออกมาเป็น972มีค่าเท่ากับ27คูณ b อยากได้ b ตัวเดียวต้องทำยังไงนะ27คูณ b เท่ากับ972 b ตัวเดียวจะมีค่าเป็น972ถูกหารด้วยเท่าไหร่27ค่ะโอเคไหมทีนี้ไปตั้งต่อค่ะ972ตั้งหารด้วย27ค่ะ27หาร9ไม่ได้ใส่0ขยับไปหาร97 27อะไรได้97สักประมาณ3แล้วกันนะ7 3 21ใส่1ทด2 3 2 6 7 8กลายเป็น81ใกล้เคียงละอีกสักตัวหนึ่งละกัน27คูณ4 7 3 21 7 4 28ใส่8ทด2 4 2 8 90กลายเป็น108ไปเลยค่ะแสดงว่า4ใช่ไหมเกินเพราะฉะนั้นได้แค่3นะคะ27คูณ3ได้เป็น81ลบเลขออกมาเป็น6เป็น1เป็น2ค่ะได้162ไปหาต่อ27คูณอะไรได้162 27 6แล้วกัน7 5 3 5 7 6 4 2ใส่2 4 6 2 12 13 4 15 16เป็น162เพราะฉะนั้นค่ะคำตอบออกมาแล้ว 27 อะไรได้ 62 27 คูณ 36 นั่นเอง เพราะฉะนั้น b ค่ะ มีค่าเท่ากับ 36 ค่ะ ลองเช็คคำตอบค่ะ ว่าถ้าเราจับ 27 คูณ 36 แล้วเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ 972 ใช่หรือไม่ อันนี้คือวิธีการตรวจคำตอบนะคะ ลองตั้งคูณนะ 27 คูณ 36 เอาครูขยับไปเขียนข้างนอกหน่อย 27 คูณ 36 7 5 3 5 7 6 42 ใส่2ทด4 6 2 12 3 4 15 16 ใส่ 0 7 3 21 3 2 6 7 8 2 7 9 972 เพราะฉะนั้น 36 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะโอเคไหมนี่คือการหาความสัมพันธ์ของหรมและครนค่ะ ลองดูอีกสักข้อไหมคะ โจทย์บอกว่าเลข2จำนวนนะเราเขียนก่อนนะ เลข2จำนวนนะ a คูณ b จะมีค่าเท่ากับอะไรนะหรมคูณกับครนค่ะ แล้วไปดูว่าโจทย์ให้อะไรเราบ้าง ตัวแรกโจทย์บอกว่าเลข2จำนวนคือ 16 และ 24 รอบนี้คือให้มาทั้ง a และ b แหละค่ะ ก็ใส่ค่าไปเลย 16 คูณ 24 มีครนเป็น 48ไปใส่ช่องครนค่ะ จงหาหรมค่ะ เอ้ารอบนี้ค่ะ เราต้องหาหรมนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปรวมล่างก่อน จับ 16 คูณ 24 ให้ได้ก่อน 16 คูณ 24 6 4 24 4 1 4 5 6 ใส่2ทด1 2 1 2 เป็น 3 384 จะเท่ากับหรมคูณกับ 48 อยากรู้ว่าหรมมีค่าเท่าไหร่ก็ต้องทำการหารนั่นเองค่ะ ก็เลยจะได้เป็น 384 หารด้วย 48 เท่ากับหรมหารเลยค่ะ 384 หาร 48 48 หาร 3 ไม่ได้ หาร 38 ไม่ได้ ไปหาร 384 เลยค่ะ 8 อะไรได้ 4 8 8ไหม48 คูณ 8 8 8 64 8 4 3 2 3 4 3 5 3 6 7 3 8 เป๊ะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นหรมมีค่าออกมาเป็น 8 ค่ะจบแล้วค่ะ นี่คือการหาความสัมพันธ์ระหว่างหรมแล้วก็ครนนะคะ ง่ายไหมโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ที่เท่านี้นะคะ การหาหรมครนที่มีเศษ แล้วก็ความสัมพันธ์ของหรมและครนค่ะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ไลฟ์ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ